การอยู่ร่วมกันเนี่ย เราจะมีความสุขได้ก็ต้องมีเมตตาต่อกัน มีความรักต่อกัน เราจะทำตนให้เป็นคนเรามีความรักได้ก็ต้องมีเมตตา กรุณาต่อกัน นอกจากเราเป็นคนดีเฉพาะตัวเราแล้ว ครอบครัวเราแล้วเราก็ยังมี เมตตาต่อกัน มีสัมมาคารวะถ้าเป็นเด็กก็มีสัมมาคารวะต่อผู้ใหญ่ พูดจาอ่อนหวานมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ยิ่งเป็นผู้ใหญ่แล้วก็มีคุณธรรมที่มีพรหมวิหารอยู่เนี่ย ที่สำคัญมากทีเดียว ก็มีการแบ่งปัน เจือจานกันเป็นเครื่องผูกน้ำจิตน้ำใจของคนเรา เจือจานกันแบ่งปันก็ด้วยคำพูดความรู้ หรือว่าการ ให้ทาน ต่างๆเนี่ยเป็นการแบ่งปันกันนะ นี่เรามาดูว่าถ้ามีคนมาขอเราบ่อยๆ ก็ย่อมไม่ใช่รังเกียจของคนอื่นเหมือนกัน นะ ก็กลับกันว่าถ้าผู้ที่ให้บ่อยๆก็ย่อมเป็นที่รักของคนคนนั้น ด้วยเหตุอย่างนี้แหละ เราควรจะปลูกน้ำจิตน้ำใจไว้ด้วยกัน เพราะธรรมชาติของจิต มันมีความตระหนี่ที่เหนียวอยู่ ประจำใจ เราได้สิ่งใดมาแล้วก็ยากที่เราจะ บริจาคและให้คนอื่นนะทรัพย์สมบัติ ไม่ใช่ง่ายทีเดียว ยิ่งได้มาก ก็ยิ่งมีความตระหนี่ถี่เหนียวมากขึ้นไปอีก จะแบ่งปันสัก น้อยนิดก็ทำได้ยากขึ้น อันนี้ก็เป็น สิ่งที่เกิดขึ้น ในจิตใจคนทุกคนนะเป็นอย่างนี้แหละ นะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาฝึกนะฝึกการให้อย่างพวกเราได้ใส่บาตร ประจำ ทำบุญประจำ แต่มากจะน้อยก็ทำด้วยความ ตั้งใจ ให้ได้ความเคารพไม่ได้ทิ้งขว้างให้เพราะเห็นว่าทานนี้จะมีอานิสงส์นะ เกิดขึ้นแก่เรา เป็นแรงจูงใจในการทำบุญนะก่อนว่าทำบุญแล้วจะได้อานิสงส์อะไรบ้าง ถ้าทำบุญถึงขั้นที่สูงสุดแล้วคือเราทำเพื่อละความโลภ อันนั้นจะบุญยิ่งใหญ่ แต่ว่าเรายังไม่ถึงอย่างนั้นก็ เราก็คิดให้เป็นกำลังใจว่าทำแล้วเราจะได้อะไรบ้าง ถ้าเราทำบ่อยๆ ฝึกมาตั้งแต่เด็กๆ ถึงการให้ เห็นไหมบางทีพระไปบิณฑบาตพ่อแม่ก็ลูกมา ลูกก็รู้สึกอยากจะให้ทาน อยากจะหยิบของประเคน เป็นความรู้สึกของเด็กเขานะเขามีบุญมาเก่า แต่ก็ไม่ใช่ว่าให้จนหมดเนื้อหมดตัว หวังบ้าบุญในอนาคตก็ไม่ใช่อย่างนั้นละ ส่วนหนึ่ง เท่านั้นเอง เพราะทรัพย์ที่หามาได้เราต้องหามาได้ด้วยความสุจริตธรรมต้องเลี้ยงบิดามารดาบุตรภริยาสามี เดี๋ยวนี้อาจจะต้องเลี้ยงสามีก็ได้นะ ให้มีความสุขไม่อดอยาก แบ่งปันให้มิตรสหายบ้างบางครั้งก็ ให้อิ่มหนำสำราญ อาจจะป้องกันอันตรายมันก็ได้ เกิดจากไฟเกิดจากน้ำเกิดจากการทำประกันอะไรอย่างนี้ ก็มีได้ จะแบ่งปันไว้ส่วนหนึ่งสำหรับทายาทของเรา เป็นที่รักของเราก็ได้ให้ปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลาย ส่วนหนึ่งก็คงจะทำบุญทำทาน ให้ผู้ที่ ล่วงลับไปแล้ว สงเคราะห์ แก่สมณชีพราหมณ์ตามกำลัง บางคนก็มีปัญญา ถวายข้าวก็ให้กำลัง ถวายน้ำ แล้วนี้มันก็เปลี่ยนแปลงไปนะเอาถวาย น้ำมันก่อนก็ถวายน้ำมันนะแค่แสงสว่างอันนี้ก็ถวายโซลาร์เซลล์ โซลาร์เซลล์ก็ผลิตน้ำ แล้วกับถวายน้ำไปด้วยเหมือนกัน พระเณรจะเทศจะสอนจะเรียนนักธรรมก็ต้องใช้ไฟ โรงครัวจะทำอาหารก็ต้องใช้ไฟ นี่ก็การถวายไฟมันก็ได้อานิสงส์ ต่อเนื่องไปเลยเนี่ย ให้ความอบอุ่นต่อร่างกายก็ได้ ในหน้าหนาว ให้ความเย็นต่อร่างกายใน อากาศที่ร้อนจะมีการใช้พัดลมเป็นต้น เพราะฉะนั้น การถวายไฟ โซลาร์เซลล์ก็มีอานิสงส์มากทีเดียว ที่ก็มีผู้มีศรัทธา รวบรวมปัจจัยกันก็จะถวาย ค่าไฟฟ้าอย่างนี้ก็มี ในยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไป เมื่อก่อนก็อาจจะเป็นค่าไฟฟ้าอย่างเดียวตอนนี้ก็อาจจะเป็น เครื่องผลิตไฟฟ้าเองซะเลย จนทรัพย์ที่เราหามาได้นี้ เราบำเพ็ญทานตลอด ก็เกื้อกูลวิบากกรรมดีตลอด อันเป็นทำให้เกิดความสงบสุขในปัจจุบันนี้แล้วก็ ในอนาคตด้วยเหมือนกัน นี่ผู้มีปัญญาก็ไม่เสียดาย ในการทำบุญและสร้างความดีไป เพราะต้องเข้าใจก่อนว่าไม่ใช่จะหมดไปเลย ทรัพย์ที่ให้ไปเป็นทรัพย์ข้างนอกจะเปลี่ยนเป็นอริยทรัพย์ อยู่ข้างในทรัพย์จะเปลี่ยนมานะ มันไม่ได้หมดไปนะทรัพย์ข้างในที่สำคัญสิ ถ้ามันไม่มีการเสียสละไปมันก็ไม่ได้มาหรอก นี่พระอรหันตเจ้าท่านตรัสอย่างนี้ ยิ่งให้ก็ยิ่งจะได้เข้ามา ในใจ แต่ถ้าไม่มีปัญญาก็ นึกว่าให้แล้วก็จะหมดไป ก็เลยไม่อยากจะทำบุญทำทานเท่าไหร่ มีเหมือนกันในสมัย พุทธกาลนั่นแหละ มีอุบาสก คนหนึ่ง ท่านอยากจะทำบุญทำทานใหญ่ๆโตนี่แหละแต่ว่าทำคนเดียวก็ไม่ดีพยายามจะ ให้คนอื่นเข้ามา ร่วมด้วย จะได้บุญด้วย แต่ก็มีเศรษฐีคนหนึ่งเนี่ย ก็ต้องมีบารมีเหมือนกันนะเกิดมาเป็นเศรษฐี เศรษฐีคนนี้ก็เลย เมื่อคนมาบอกบุญก็ต้องให้สักหน่อย แต่ว่าจะทำอะไรก็หยิบ3 นิ้วหยิบไปหน่อยเดียว หยิบข้าวก็หยิบแค่3 นิ้วมันก็ไม่หมดไม่เปลือง ให้มากได้หมดเดี๋ยวเปลืองเหมือนกันนะ คราวนี้อุบาสกนี่เขาก็ฉลาด เขาจะไปหุงหม้อหุงข้าว พอหุงข้าวแล้วก็ทำไง เขาก็เอา ข้าวของเศรษฐีเนี่ยใส่ทีละน้อยละน้อยทุกหม้อเลยนะ อุบาสกนี่เขาฟังธรรมพระเชตวันคงจะเป็นพระโสดาบันนั่นแหละ เพราะว่าได้ยินว่าบริจาคทานตัวเองไม่ชักชวนผู้อื่นแล้วตายไปก็ได้โภคสมบัติแต่ไม่ได้บริวารอยากจะมีบริวารเหมือนกัน บางคนไม่ได้ให้ทานแต่เที่ยวชักชวนคนอื่นเขา เมื่อเขาตายไป เขาก็ย่อมได้บริวารแต่ไม่ได้รับโภคทรัพย์ว่า ต่างกัน ทำทานด้วยชวนคนอื่นก็ทำด้วยก็ได้ทั้งโภคทรัพย์ได้ทั้งบริวาร บางคนให้ทานไม่ชักชวนคนอื่นให้ทาน เขาก็ได้แต่โภคทรัพย์อย่างเดียว อันนี้จะทำยังไง บาสุคนนี้ก็เป็นผู้มีปัญญาและก็บัณฑิต อยากจะทำบุญจะได้อานิสงส์ครบถ้วนเลยนะ ก็เพียงไปชักจูงคนอื่นเป่าประกาศร้องเลยนะ ให้มาถวาย ข้าวสารอาหารต่างๆจะได้ นำไปถวายพระสงฆ์ว่างั้นนะ คราวนี้ เศรษฐีก็เศรษฐีเท้าแมวก็คือมีความเบามาก จะหยิบจะอะไรก็ใช้มือแค่3 นิ้วหยิบของนั่นแหละ จะได้ไม่หมดไม่เปลืองมาก ท่านนี่สุดยอด เราเคยเห็นไหม เราก็คงจะไม่เคยเห็นเลยนะใครทำทานทำนิดเดียวเศรษฐีเท้าแมว ไม่ทำมาก ก็จะหมดจะเปลือง แต่อุบาสกนี่ฉลาดเลย หุงข้าวเรียบร้อยก็เอาข้าวเศรษฐีนี่ใส่ที่ทุกหม้อเลยนะ หุงต้มอาหารทุกหม้อเลยนะ ใส่หม้อละเม็ด2 เม็ดเท่านั้นแหละใส่ให้ทั่วถึงว่างั้นแหละให้เศรษฐีฉลาดมาก นั่นก็ขอให้ทานของเศรษฐีนี้จะมีผลมากด้วยนะ คนรับใช้ก็ได้ยินก็นำมาไปบอกเศรษฐีว่างั้นนะ เศรษฐีก็คิดว่าวันนี้เขาคงยังไม่ประจานเรานะ พรุ่งนี้เวลานำอาหารมาถวายพระที่วัดเชตวันนี่คงจะประจานเรา ถ้าประจานเราก็จะต้องฆ่าซะเลยว่างั้นนะ เหน็บกริชซ่อนเอาไว้เลยนะ อุบาสกและก็ชาวเมืองก็ไปถวายหาพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากัน อุบาสกนั้นได้กราบทูลพระเจ้าว่า ข้าพเจ้าได้ชักชวนมหาชนให้ถวายทาน ขอให้คนทั้งหลายเนี่ย ที่ข้าพเจ้าชักชวนบริจาคแล้วเป็นผู้บริจาคของมากของน้อยก็ตามเนี่ย จงได้รับผลมากทุกคนเลย ท่านเศรษฐีได้ยินแล้วก็ยังไม่สบายใจ กลัวอุบาสกจะประกาศว่า ท่านให้ของเพียงหยิบมือเดียว ถ้าเอ่ยชื่อแล้วก็จะแทงให้ตายเหมือนกัน แต่อุบาสกก็กลับทูลว่า แม้ผู้บริจาคเพียงหยิบมือเดียวทานนั้นจึงมีผลมากเหมือนกัน ตรงนี้สำคัญ สำคัญยังไง เปลี่ยนใจของเศรษฐีได้สิ แสดงว่า คนตนีทีเหนียวมากๆเราจะไปพูดว่าเขาบริจาคน้อยไม่ได้ ต้องเขาบริจาคให้มีอานิสงส์มากต้องมีเมตตากรุณาทุกอย่าง แล้วเศรษฐีได้ฟังก็ได้สติขึ้น ที่แรกแสดงว่า ความยึดมั่นถือมั่นความตนีทีเหนียวเนี่ยมันเหนียวจริงๆแหละ แต่ไม่ใช่ว่า เขาจะละความตนีทีเหนียวไม่ได้ จิตเขายังมืดอยู่ต้องอาศัยแสงสว่าง คนมีปัญญามากๆที่จะมาทำให้เขามีปัญญาได้ ในสติก็คิดเสียใจว่าเราคิดล่วงเกินอุบาสกคนนี้เนี่ย มากเกินไปละถ้าไม่ขอโทษก็จะเป็นกรรม เศรษฐีก็เชื่อเรื่องของกรรมสิคะนี่ แสดงว่าบุญเก่าทำมาดี ว่าจะเป็นกรรมหนักเลยยอมนะ คิดดูแล้วกันนะคนเป็นเศรษฐีนะ เคยทำผิดคิดผิดคิดร้ายจนจะฆ่าเขาแต่ตอนนี้ยอมหมอบกราบอุบาสกว่าขออย่าได้เป็นกรรมเลย นั่นก็เล่าเรื่องให้ฟังซะด้วย ให้ยกโทษให้นะอย่าถือโทษเลยเนี่ย พระพุทธเจ้าเห็นอาการของเศรษฐีเช่นนั้นเนี่ย จึงตรัสว่าขึ้นชื่อว่าบุญแล้วเนี่ย ใครๆก็ไม่ควรดูหมิ่นว่าบุญเป็นของเล็กน้อยนะ ทานที่บุคคลให้แล้วแก่พระสงฆ์อันมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขเนี่ยอย่าดูหมิ่นว่าเป็นบุญเล็กน้อย คนที่ฉลาดทำบุญก็ย่อมเต็มด้วยบุญ เหมือนกับภาชนะหรือหม้อน้ำที่เปิดไว้ ย่อมเต็มด้วยน้ำฉันใด ก็เหมือนกับน้ำฝนใช่ไหมเรามีหม้อไปเปิดไว้ น้ำฝนหยดไปทีละหยดละหยดเนี่ยก็เต็ม บุญทำทีละน้อยก็อย่าประมาททีเดียวนะ มันจะเต็มได้เหมือนกันนะ พระเจ้าก็ตรัสบุคคลไม่ควรดูหมิ่นบุญแม้เล็กน้อย เมื่อจะไม่มาถึงเรานะ แม้หม้อน้ำก็ยังเต็มด้วยหยาดน้ำที่ตกลงมาฉันใด ผู้ฉลาดเมื่อสะสมบุญทีละน้อย ก็จะได้บุญเช่นนั้น เศรษฐีฟังแล้วได้ดวงตาเห็นธรรมบรรลุโสดาบันบุคคลเนี่ย นี่เพียงการหมั่นฟังธรรมะ ย่อมเกิด สติย่อมเกิดปัญญาอย่างนี้ นั่นเอง แต่มีบางคนเหมือนกันนะคนก็ทำบุญมากๆก็ไปหวงห้ามเขา ขัดขวางเรื่องบุญเขาอยู่เรื่อยๆนี่ระวังเหมือนกันห้ามปรามไปเกิดกรรมเหมือนกันนะ ทำลายประโยชน์ของบุคคลทั้งสามฝ่าย ตนเองด้วยก็เกิดบาปในใจ ทำลายลาภของผู้อื่นที่จะได้รับด้วย ทำลายบุญของผู้ให้ด้วยนี่ก็ต้องระวังบางคนขัดขวางก็มี เพราะฉะนั้นพวกเราก็ ทำบุญแม้มากแม้น้อยก็ขอให้ไม่ได้ส่งมาก ดังที่ได้ บรรยายธรรมะมานะเจริญพร